ริมฝั่งแม่น้ำโขง จังหวัดมุกดาหาร ใต้เงาสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเรียกขานว่าศาลพระยาอนันตนาคราช จุดสักการะสำคัญที่หลอมรวมศรัทธาของผู้คนสองฝั่งโขงไว้ด้วยกัน ตำนานเล่าว่าพระยาอนันตนาคราช คือราชาแห่งนาคทั้งปวง มีเศียรนับพัน มีฤทธิ์อานุภาพยิ่งใหญ่เหนือเหล่านาค เป็นผู้รองรับองค์พระนารายณ์ยามบรรทมเหนือเกษียรสมุทร เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ และพลังคุ้มครอง ในความเชื่อของชาวไทยและชาวลาว พระยาอนันตนาคราชสถิตอยู่ใต้ลำน้ำโขง ดูแลความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดิน และคอยปกป้องผู้คนสองฝั่งให้ร่มเย็นเป็นสุข ศาลแห่งนี้จึงถูกเชื่อว่าเป็นประตูสู่เมืองบาดาล เป็นสถานที่ที่ผู้คนเดินทางมาสักการะ เพื่อขอพรเรื่องโชคลาภ การงาน และความสำเร็จในชีวิต เมื่อมาถึง เราจะเห็นองค์พระยานาคขนาดใหญ่เลื้อยทอดตัวอย่างสง่างาม รับกับโครงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง ราวกับคอยปกป้องเส้นทางแห่งมิตรภาพ ระหว่างสองแผ่นดิน ไทยและลาว ยามเย็นที่นี่กลายเป็นจุดชมวิวริมโขงที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของมุกดาหาร ผู้คนมากมายมาจุดธูปเทียน บูชา และอธิษฐาน โดยเชื่อว่า พระยาอนันตนาคราชจะประทานความมั่นคง มั่งคั่ง และโชคลาภ วันนี้ศาลพระยาอนันตนาคราช ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวจังหวัดมุกดาหาร ไม่เพียงเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพัน ระหว่างผู้คนสองฝั่งแม่น้ำโขง ศรัทธาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ศรัทธาที่จะไม่จางหายไปตามกาลเวลา